จะขึ้นเนินละ จริงๆอยู่ตรงสามแยกตรงก่อนเข้าหมู่บ้านสองตัว
โอเคครับเห็นแล้วเนาะ
เห็นเห็นสองตัว หมวกฟ้า ตายไปตัวหนึ่ง
ตายปะ สวยครับ
ใช่เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่เห็นนะอยู่ไหนมัน
ไอมันวิ่งไปทางไหนอะพี่ตอนแรก
มันวิ่งจากหมู่บ้านจากหมู่บ้านอะกำลังจะเข้าไปหลุมเวิร์กเหลืออีกสองตัว
เหลือสองเลยใช่ไหม
ใช่เหลือสองเหลือสองมีสามสี่ตัว
มันวิ่งมันวิ่งไปซ้ายใช่ไหมพี่
มันวิ่งไปหาแถวแถวเองอะ
อะวิ่งมาหาผมเหรอ
แต่มันยึกยักอยู่ปากหลุมอะ ตายอีกตัวหนึ่ง
ผมอยู่ขวาสุดหมู่บ้านนี่นะ
อืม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 
สวัสดีครับ แล้วคนยินดี
ผมชิดหมู่บ้านแล้วพี่
อืมอืม ตายอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เอ้ยเอาหมดเลยมั้ง
มันกำลังวิ่งไปเนินหมู่บ้านกำลังเข้าหมู่บ้าน เนินทางขวาถ้าอยู่ทางเราอ่ะมันจะมีสองเนินใช่ไหมซ้ายขวา อาร์มฟ้าน่าจะเป็นลูกพี่มันเอออาร์มม่วงน่าจะเป็นลูกพี่มัน
แม่งสแกปสปอตผมสแกปสปอตผม
อันนี้ใครยิงอ่ะ ระวังนะไอ้ตัวสุดท้ายปืนดีอยู่
อันนี้มันยิงพี่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวสุดท้าย
อันนี้คนละตี้เลยปะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ ตัวสุดท้ายคือไม่มีหมวก อาร์มม่วง ใส่ใช้ปืนอะไรวะ อัพเหรอ ที่มันมี scope กระจอกกระจอกมาให้อ่ะ
เอออ่ะอ่ะ
มันวิ่งไปวิ่งมา ยิงไม่ทัน
ฮัลโหล
อ่า
ลงอยู่ปะวะ
ไอ้แบงค์กำลังวิ่งมาหาปะที่ปะเนี่ยอยู่ตรงหินปะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมอยู่บนหินพี่
หันหลังกลับมาดิ ขวาขวาขวาซ้าย เห็นพี่ปะ เห็นพี่ปะยกปืนนะ เห็นปะ
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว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 
เออมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าแล้วพี่
อ๋อโอเค
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะตอนเนี้ย
โอเคครับ แสดงว่าผมวิ่งผ่านมันมาดิ
ใช่ใช่ มันบอกไม่ถูกอะมันเป็นสามแยกไอ้ตรงข้างบนอะทางลูกรังอะ
แสดงว่าพี่ยิงในหมู่บ้านข้างหน้าขวาเราใช่ปะ
ไม่พี่ข้างหน้าพี่เลยเนี่ยถ้ามองกลับไปมองไปตรง
ใครวิ่งมันวิ่ง
มั น
ตายตาย
ตายปะโอเคสวยหมด
ตายตาย ตายตรงไหนวะ
สวยงามไอตัวนี้แหละนี่
เออใช้อาร์คพี่ผมฆ่าเอง ใช่พี่
ได้
ที่เคลียร์ชั้นสองละกันชั้นสองชั้นยอดฮิต
โอเค
คนชอบมาอยู่กัน น่าจะอยู่ชั้นสองวะ
ผมเคลียร์ชั้นหนึ่งอยู่
เดี๋ยวมี
พี่ได้ยินเสียงเหรอ
นี่ไง ตายไปแล้ว มีอีกตัวหนึ่ง
ตายแล้วเหรอพี่
มีสองตัว
เคเคมันวิ่งใช่ไหม
คนเหรอ
ใช่วิ่งชั้นสอง
ผมมาชั้นสองสุดทางแล้วพี่
เฮ้ยไม่ตายเฮียมัน ตาย
ใครหันหน้าฝั่งโน้นอ่ะ
น่าจะแบงค์เปล่า
ไม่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 ผมอยู่ในห้องพี่
โอเค
เออ คุณหันหน้าไปฝั่งที่คุณวิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ผมหลบอยู่ในห้องตอนนี้โถงกลางยิงได้เลย
มันจะคนแบงค์อะ
กาแล้วฉั
ตายคนเดินนะใช่ไหมคนเดินใช่ไหม
ผมเดินผมเดิน
เออคนแบงค์ละ
นยอดฮิต
ผมเห็นล็อกไปฝั่งยิงไปฝั่งโน้นเนี่ยฝั่ง
มีกี่ตัวพี่โอสรุป
สุดทางโน้น
น่าจะสองถ้าที่จะเห็น
ตายหมดแล้วปะ
ตายไปตัวเดียว
ผมเปิดไฟออกมานะ
กูน่าจะยิงติดหัวมันตัวนี้ โอ้ยเฮียเกาะหนักมึงถึงว่าไม่ตาย เกาะห้าเลยเหรอจ๊ะ
อเล็กตัวอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ตัวนี้เหรอ
ตาย
ตายตายตาย
สวย
แม่อยากจะยิงจริงๆเลย จ่าแม่งบังพอดีเลย
ยิงไอ้จ้าเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
<chuckles> กะจะยิงทะลุไปเลยพี่
ก็เจ็บเลย
<chuckles> ลูกซองลูกซอง กระเป๋าที20ไม่น่า
อะไรเขียวเขียว
<laughs> ว่าแถวลวด
เป็นชั้นสามนะ
ผมอยู่ชั้นหนึ่ง
แถวลวดนี่มุมยอดฮิตเพราะมันไม่ค่อยข้ามมา มีมันปาดยา
ผม
ผมอะไรแต่กูโดนยิงเนี่ย
ตรงไหนพี่
ที่เดิมเลย
ชั้นไหน
ตายป่ะพี่โอ
ไม่ตาย
ชั้นสองชั้นสอง
สอง
อ๋อโอเค
หลายตัวหลายตัว ตาย มีอีกตัว
ผมตกมาผมตกมาผมตกมา ตายหนึ่ง
ถอยไป
ฟาวใครวะ
ทางสุดทางใครสุดทางใคร
ผมอยู่สุดทางสุดทางผมสุดทางผม
มันอยู่ห้องขวา
ผมเปิดไฟผมเปิดไฟ
อยู่ห้องคุณ
เออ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 
อยู่ห้องขวาใช่ป่ะ
เออ ห้องขวาห้องขวาห้อง213
คือซ้ายมึงป่ะซ้ายซ้ายไอ้แบงค์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ขวาผมป่ะออกซ้ายผมนะโอเค
เออมึงบอกมันก็บอกดิ
เออผมอยู่หน้าห้องมาเลย ผมอยู่หน้าห้องมันอยู่ในห้องปากิม
มึงกูตัดละไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีชั้นสามใครอยู่ชั้นสาม
ไม่มี
ชั้นสามมีตัวหนึ่งพี่
ขอเข้าห้องก่อน
มึงเข้าประตูกูทีเดียว <laughs> กูตัดอยู่
ไปลองวะ
ไม่รู้
มัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายตาย
มีไอ้เคลียร์ชั้นสามด้วยกูตัดก่อน
ชั้นสามเคลียร์พี่ เหลือห้องซ้ายมือผมใช่ไหมจ่า
ใช่แต่มันเชื่อมกับห้องออกไปฝั่งโน้นได้นะ ปากิมปะน่ะปากิมไหมล่ะที่คุณยิงนะเมื่อกี้
อ่า ไม่ผมยิงมอซิน
ไม่ใช่กระเป๋าปากิมนะ
ปลากิมปลากิมไข่เต่าอะไรเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
<laughs> ตรงไหน
เน็ตไปดิลองเน็ต
ซ้ายไหนวะจ่า
สายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เนี่ยห้องติดเนี่ยติดลวด
ห้องที่เปิดอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
เออล็อกห้องไว้ผมจะเนต อ่ะไม่ได้เอาเนตมาโทษที
เออ อ่ะผมเน็ตเองคุณล็อกไว้
เน็ตลมอย่างเงี้ย
ลองแบดด้วยนะ แต่ระเบิดมันนานอยู่แต่มันแรงนะ เน็ตแบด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 
ไอ้เหี้ยยังไงเนี่ยกูจะได้ไม่ออกตัด
ตายพี่ตายตายตาย
โอเคโอเค
เฮ้ย กูขึ้นชั้นสามนะกูว่ามีแน่เลย ข้างหลังมียิงนะ
ใช่ข้างหลังยิงผมเมื่อกี้
เอาข้างหน้าก่อนเลยไอ้เยอะ
ไม่รู้ scav เปล่านะข้างหลังยิงอ่ะ
ใครตัดอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ผม
ตรงไหนพี่ ผมผ่านในห้องเอ้ยผมเน็ตในห้อง
เนี่ย
ผมปาดยาอีกรอบ
กูดูไลฟ์ใครอยู่วะไม่มีนี่หว่า
กินอาหารครับ ในห้องมีอีกตัวเปล่า
ไม่มีอะพี่อยู่ชั้นสามเดี๋ยวพี่โดดลงไปแป๊บนึง กูงงละ
จ่าเคลียร์ห้องยังจ่า
ห้องไหน
ห้องขวาจ่าที่ผมยิงตายอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์
หรือข้างล่าง ไอ้เหี้ยวิ่งมาแบบเป็นซอมบี้เลยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย ใจมึงได้
ไอ้เฮ้ยใครยิงอะไรเคลียร์ห้องไม่เคลียร์
อะไรใครยิงอะไร
ยิงไฟยิงไฟยิงไฟ
ใครโดด
ไฟไม่แตกด้วย
ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ ผมโดดพี่
มันโดดมันโดด
ไอ้เราไอ้เหี้ยนี่ ไฟบอสไฟไม่ได้สัน ปะเกมนะ
ตอนที่ยิงกันเมื่อกี้ข้างหลังมีนะ ตึกกลางมันยิงกันอยู่
โอเคพี่ ไอสัตว์ไอ้ สองสามตัวนี้กระโดดมาผมโดนยิงตายมัน
มันเลงกูอยู่ไอ้เหี้ยมันล็อกกูอยู่ไอ้สัตว์
<laughs> ไปดูข้างบนเนี่ย โดนคุณซ้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งใช้เกาะดีด้วย
เอาอันนี้พี่ ตัวนี้พี่โอได้นี่หว่าขอโทษพี่ตรง
ขี้ขโมยไผ่เหี้ยนี่แม่งคบไม่ได้
เออ
ขอโทษโทษโทษพี่
จริงอ่ะดูดิ
ของ
โทษโทษผมขอโทษ
ที่ทำให้ผมยังไม่ได้คืนเลย
เออขี้ขโมยว่ะ
โอ้ใจเย็น ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ช่วยแล้วแหละแต่ผมไม่กล้าดั้มของให้แหละ
<laughs> ขี้ขโมยไผ่เลยเลย
กล้าดั้มของให้แหละ
<chuckles>
จริงผมจะขวายแม่งวันนั้นแหละ
<laughs>
<laughs>
ใครเดินอยู่วะน่ะ
ศูนย์ด้านบนด้านล่างนี่
เฮ้ยมึงชี้ปืนขึ้นบนดิไอ้จ้าขึ้นฟ้าโอเคมึง วิวขวาวิวขวา
มาวิ่ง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 
<laughs>
โอเคมันอยู่ใต้บันไดใต้บันไดใต้บันไดทางขึ้น ใต้ slope อะ slope แตกอะ
เออ56นะ ส่วนแดงแป๊ดเลย
มันวิ่งบนอะ
ออกขวาไปแล้วพี่โอ หลังรถเขียว
อ่าฮะโอเค
มีสองตัวหลังรถเขียวตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ใต้สลบตัวเดิมที่เดิมตัวหนึ่งสามตัวได้ไอ้เหี้ย อันนี้สแคป
สแคปมันยิงกูเนี่ยอะไรเฮีย พอกูเลงมึงไม่วิ่งออกไอเวน
พี่วิ่งขวาแล้วคุณแบงค์
แม็กไหน
ใครว่าเปิดไฟน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้เฮียมั่วชิบหาย
คุณแบงค์ไม่ตายนะโอเค
กูงง
ขวาพี่โอขวามีเดิน
ขวาแบงค์
ขวาเลยขวาแบบขวาปุ๊บเลยอ่ะ
ขวาผมขวาผม
ขวาแบงค์เนี่ยแบงค์
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างที่สต็อปนะ
อืม
สแคปก็สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละตัว
จิบบี้จะให้ยิงผมอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
<laughs>
แบงค์ไม่ตายหลายตาแล้วมันไม่สนุกอ่ะ
กูเห็นทั้งสองตัวทั้งตัวที่แบงค์แล้วก็ไอ้ที่ไอ้แบงค์ยิงอ่ะ กูไม่รู้จะเลือกยิงใครดีตอนนั้นอ่ะ
<chuckles> อย่าพี่ <chuckles>
<laughs>
เปิดไฟอยู่ข้างล่าง
แล้วเมื่อกี้ใครควักเนตอ่ะ
What the fuck
ข้างบนเหรอ
เช็คปืนแม่งเลยกูทีนี้
อ่ะเมื่อกี้ยิงจากข้างบนปะ
ใช่ใช่ใช่
อืมข้างบนข้างบน
สองตัวมีลูกซองกับวาว
ผมขอเย็บแป๊บนึง
มันระเบิดมันระเบิด
เฮียโทรศัพท์กูก็ดังจังเลย
เหมือนเอ็มมันระเบิดระเบิดระเบิดมันจะเน็ต MP7 มันต้นเหมือนมี MP7 อ่ะมันเก็บปืนอ่ะเก็บคับชาร์จปืนอ่ะ เวลามันควักเนตอ่ะ
อืม
มีตัววิ่งหนีไปทางซ้าย
พี่ขึ้นข้างบน
เออพี่ไปแฟงมาเลยผมดักข้างล่างให้ก็ได้
ผมแพ็คแม็กอยู่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่วิ่งข้างบนเลย
นี่คุณยิงผมเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ยิง
มันอยู่ด้านตรงหลุมเลยพี่ ขวา
สอง
scav เห็น
ตัวซ้าย
ตัวเนี่ย
กูอีกไอสัตว์เอ้ยแป๊บนึง
ตัว
เออ
scav
มันล้อมตอนนั้น
อ่ะไอสัตว์
ยังอยู่ที่เดิมนะขวาซ้ายเลย ตัวหนึ่งวิ่งฉีกไปแล้ว
อืมสเต็ปกูแตกละไม่ได้ละ scav ตัวเดียวนะไอ้เหี้ย
ทำเสียงเลยจ่าแฟรงค์ล่อให้มันว่าเรายังอยู่
มันยิงขึ้นมาข้างบนละโอเคมันรู้ว่าพี่อยู่ข้างบนละ
อ๋อเหรอพี่
อืม
ยังอยู่อีกตัวหนึ่งเฝ้าหลุมอยู่นะ เฝ้าแตกอยู่อีกตัวหนึ่ง
นี่มันบอก scav ก็บอกแล้วว่า กูอยู่ตรงนี้
ผมยิงขามันไปไม่ตาย
แม่งเอ้ยมุมไม่เห็นนี่
มันวิ่งกลับมาละ สองตัวละอยู่ด้วยกัน
เมื่อกี้เห็นแต่ขาไอสัตว์ไม่เห็นหัว
วิ่งฉีกไกลตัวหนึ่ง
ใครอยู่ข้างบนชั้นสองอะ
ยิงแม่งเลยพี่ไม่มี
ไม่มีพี่
หมด
ตายไหม
ไม่ตายกูเดี๋ยวจะตาย
ขึ้นไปช่วยเดี๋ยวอยู่นี้ทำอะไรไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออมองไม่เห็น
ถ้ามันลงมาจ่ายิงได้ใช่ไหม
เออ ถ้าผมไม่ตายอ่ะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่ตายเหรอ
กูมันตายมันตายกูจะเอาชูเตอร์บอลไอ้สัตว์ เหี้ยนี่เขาวิ่งไล่กูจังเลย
ไปวิ่งไป วิ่งหาพี่โอแล้ว
ให้มันมา
ยังอยู่ วนเวียนอยู่แถวนี้
อันนี้มันยิงใคร
ตาย
สวย
เชิงหนามั้งไอ้สัตว์ ใครเปิดไฟ
ไม่รู้
ผม
อ๋อโอเค
แป๊บนึงขอเคลียร์งานก่อน
ได้ยินเสียงในอะโวคาโดนะ
ยิงจนเหลือศูนย์อะ
มีเกาะยูเซกอะพี่
เอาหมดละโอ๊ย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 
ตาย
อะไร
ตาย scav ยิงกูตายไอ้เหี้ยไม่มีเกาะ
โอเค
scav bot เหรอ
เออ
พี่
ใช่ เกาะกูเหลือศูนย์
โอ้มันมาถอดตรงนี้ มันถ้าพี่ถอดกรอบมันจะวิ่งใส่เลยนะมันจะ
โอ้ยคิล่าไอ้เหี้ย
เอาคีล่า
เฮีย
คิล่าอยู่ข้างบนเออ
เหรอ ต้องไปเอาแล้วแหละดู
อ่ะ
ไอ้
เอา
ทรง
สัตว์ BS
ไปเอาแล้วแหละคุณเดี๋ยวผมเปลี่ยนกรอบแป๊บนึง
โอเค
อยู่ที่สาม
คน
ไม่รู้ตายป่ะยิงไปหนักอยู่
ตาย
ยังไม่ตายหรอกรีบเสียง กูออกซ้ายมานะ
ไอ้เหี้ยตัวเดิมมันไอ้สัตว์เสียงแดงแป๊ดเลย
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ตัวแน่นเลยนะ
นอนใช่ไหมสัตว์มึงนอนใช่ไหม ตาย
55A1
โอเคอยู่ในจุดไลท์
เอามาแล้วพี่
ขวามาขวามาแล้ว
โอ
เฉยเล็งขวาให้หน่อย
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเหม็นเหม็นเหม็นที่เหี้ยเลย
ตายใช่ไหม
ไปเถอะพี่โอไปวิ่งดีกว่า
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ให้ผมนัดเดียวเลย
แกเนตพี่โบวิ่งแล้ว
กูเหนื่อยวิ่งเหี้ยอะไรเราโอ้ย
<chuckles>
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไอตัวข้างบนอะเหม็น report ได้เลย
เหม็นที่เหี้ยเลยแหละ
มาจากไกลๆอะ
นัดเดียวเลย
พี่โอตายไปแล้ว
ไม่ตาย
เฮ้ยเอาว่ะตายไปหนึ่งว่ะ
เหี้ยมันนั่งทำอะไรอ่ะ มันนั่งตายหรือนั่งอะไรวะ
นั่งตาย นั่งตายนั่งตาย
ตายกับเหี้ยแล้วไอ้สัตว์
อ้าวไม่ตาย <laughs> อันนี้ตายจริง <laughs> ตัวเอียงเลย
แต่พอวิ่งไปตรงข้ามนะวิ่งไปทางตรงข้ามนะ
มันกลับมาแล้วพี่
กูโคตรงงอะตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูตาย
ตัวเดียวกันพี่
ยิงไปตั้งเยอะไอ้เหี้ยไม่ตาย
ผมพี่ตายชัวร์100%พี่